ผมต๋องรถบ้านครอบครัวยนตรการรถดีรถสวย ราคามิตรภาพซื้อไปแล้วมีแต่คุ้มค่าเดี๋ยวลูก้าบอกว่าอีกาสุดยอดวันนี้เลิกแต่เช้านะครับลูก้ามาขับรถกับโตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับพร้อมกับน้ำดื่มเย็นๆนี่ครับรถบ้านครอบครัวยนตรการมีน้ำดื่มเย็นๆมีบริการให้ลูก้านะครับผ่านไปผ่านมาไข่จิ้มน้ำ รถบ้านครอบครัวยนตรการเย็นๆมาแวะเอาได้ครับจิ้มฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายครับจิ้มฟรีนะระวังได้รถปิกไปตัวนะนะครับอ่ะโอเคเขาไปติดตามรับชมบรรยากาศในการลูก้ามาขับรถช่วงยามเช้านะครับนี่ครับลูก้าเป็นเดินทางมาจากอำเภอท่าวังผานะครับบ้านปุ๋ง ครับยืนอยู่กับปีคอยกับแฟนสวัสดีครับผมบีบีสวัสดีครับผมครับอ่ะน้ำเย็นๆไปก่อนกินน้ำเย็นนะได้รถไปกูกันกูคนอันนี้นะมากินน้ำเย็นนี่นะครับอ่ะเอาปลาลูก้ามาพอ ตรวจสอบสภาพรถกันนะครับกับกันนี่เลยเนาะตีว่าเมื่อกี้ครับโตโยต้าวีโก้แชมป์ปี 2014 สีขาวสีสวยเลยนะครับรถสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับยืนอยู่กับปีคอยครับปีคอยเป็นจะได้ของในสภาพของตัวรถปีคอยถูกใจมากน้อยแค่ไหนครับพี่
ถูกใจเจ้ามาดูครั้งแรกก็ถูกใจติดใจกันนี่เลยเจ้า
ถูกใจมากมันก็ ถูกใจเลยมันก็ อ๋อครับ
ชอบ
ครับตัวรถก็คือมาเราสะดุดตาเลยปีคอยเนาะ
เจ้า
ครับรถก็คือมารถตีนี่งามกูกันนะเนาะ
งามงามทุกกันเลยเจ้า
<laughs>
เจ้าของร้านเปิ่นก็บริการดีเป็นกันเองเจ้า
ครับ ครับ
รถสวยรถงามต้องร้านตี๋ต๋องยนตรการเจ้า
นะครับโหลูก้ายืนยันมาตั้งแต่หัวคลิปเลยว่ารถดีรถงามรถสวยต้องมาที่นี่คือจบครบคุณภาพเรื่องรถเนาะพี่คอยเนาะใครได้รถ
เจ้า เจ้า เจ้าอู้กันเป็นกันเองเจ้า อู้ง่ายเจ้าเจ้า
นั่นก็โอ้ง่ายมันก็ส่วนรถบ่ต้องพูดถึงแล้วพี่คอยเนาะแค่ไหนมาอู้กันแน่
เจ้า <laughs>
รถแรกรถได้รถแถมได้แถมนะครับเหมือนเจ้าพี่คอยเนี่ยไม่มีปัญหาครับเขา
เจ้า เจ้า
คือเอาง่ายๆแปลงใจหากันนี่เลยพี่คอยเนาะ
เจ้า
แปลงใจหากันอ่ะมาขอตั้งหน้าก่อนนะครับคือลูก้ามาตรวจสอบสภาพรถพร้อมๆกับของเขาเลยนะครับนี่ครับรถโตโยต้าวีโก้แชมป์อย่างอื่นก็เขาตัวเช็คสภาพผมว่าเราบอกว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ระบบเครื่องระบบเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกันนี่ที่สำคัญน้ำมันรถเต็มถังแฟนพี่คอยอยากจะเดินทางไปหน้างานก็ไปได้สบายเลยนี่นะ
เจ้า
<laughs> ครับเดี๋ยวให้พี่คอยฝากถึง FC ผมทำกำนะครับว่าใครได้รถเนี่ยคือเชิญชวนมาร้านนี้นะครับพี่
เจ้า ก็ฝากถึงพี่น้องเจ้า
ครับ
ไผต้องการตีต้องการดูรถนะเจ้า จะมีอยู่เต็นท์รถของตองยนตการนะเจ้า
ครับ
รถเปิ่นงามเปิ่น ดีคุณภาพดีทุกอย่างเลยเจ้า เจ้าของร้านเปิ่นก็อู้เป็นกันเองทุกคนบริการดีทุกคนเลยเจ้า ฝาก มาดูได้เลยนะเจ้า
โอเคครับผมเรื่องเอกสารก็จัดง่ายอนุมัติไว้เนาะพี่คอยเนาะบ่ยุ่งยากอย่างที่เหลือเขาช่วยดันพักดันเอกสารเพื่อผ่านนะครับขับผ่านได้ครับรถเป็นที่แน่นอนนะครับโอเคขอบคุณพี่คอยครับสามีมาๆนะครับที่อุดหนุน
เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า
รถบ้านครอบครัวยนตการของผมนะครับใครได้รถดีรถงามรถกล้าครับประกันหลังการขายให้ทุกรูปแบบเชิญชวนมาที่นี่นะครับซื้อไปแล้วมีแต่คำว่าสบายใจแน่นอนนะครับโอเคครับ